Holy moly, moly, moly.
ค่ะพบกับเซเวียเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาดูเตี้ยแต่งหล่อกันเลยนะคะสำหรับ Revo ตัวเตี้ยรุ่น MID ในราคาที่ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าตัวนี้ได้อะไรกับตัวรถไปบ้างนะคะ คุณลูกค้าท่านนี้ใช้แคมเปญอะไรออกรถนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะและอันดับแรกเรามาดูก่อนที่ว่าของตกแต่งในตัวรถคันนี้มีอะไรกันบ้าง ตานี่ค่ะ สเกิร์ตชายล่างนะคะ สวยหรูหรามากเลยค่ะ สีขาวตัดด้วยสีดำมาพร้อมกับกระจังหน้าสีแดงสลับดำแล้วก็ด้านบนจะเป็นโครเมียมของแท้โตโยต้านะคะ ขยับมาด้านนี้ตามมือเวียนะคะ อ่าแปลกใจใช่ไหม ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟ light guiding นะคะ คุณลูกค้า ด้านละด้านดูตามมือเวียนะคะ ในส่วนของสเกิร์ตชายล่าง ยาวมาถึงตรงนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า เราเดินตามมือเวียมาเลยนะคะ ด้านข้างเปลี่ยนให้ด้วยค่ะคุณลูกค้า ในส่วนของฝาครอบจะเป็นสีดำตัดสีแดง เพราะให้เข้ากับตัวเสาอากาศที่ติดอยู่ด้านบนนะคะ คุณลูกค้า เราเปลี่ยนเสาอากาศให้กับคุณลูกค้าด้วยเพื่อเพิ่มความสปอร์ตและหรูหราให้กับรถคันนี้ สเกิร์ตชายล่าง สวยไหมคะอ่ายาวมาถึงตรงนี้เลย ยาวมาจนสุดเลยนะคะ เพราะเป็นรุ่น Sport One ไง เวียบอกแล้วล้อแม็กลูกค้าบอกว่าไม่อยากเปลี่ยนเพราะอะไร คุณลูกค้าต้องการล้อเดิมๆเวียว่าถ้าใส่ล้อแม็กเข้าไปสวยกว่านี้นะคะ แต่ลูกค้าขอเป็น standard นะคะ ตัวนี้เป็นยางขอบขอบสิบยางดันดรอปขอบ สิบหก นะคะ คุณลูกค้า เรามาดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้างสำหรับตัว MID นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกรอบรองมือจับ Kevlar ตัวนี้จะเป็นกันสาดของ Toyota เหมือนเดิมเลย มาเลยค่ะ โอ้โห ตัว MID ของเรา สวยมากมายก่ายกองเลยนะคะ ดูสิคะคุณลูกค้า พวงมาลัยหุ้มหนังเดินด้ายด้วยสีเทานะคะ มี multifunction พวงมาลัยทั้งสองข้างซ้ายขวานะคะ ในส่วนของการปรับเปลี่ยนตำแหน่งของหน้าจอ แล้วก็ในส่วนของเพิ่มปุ่มเสียง แล้วก็ลดเสียง แล้วก็กดรับโทรศัพท์ให้ด้านซ้ายมือ หน้าจอจะเป็นแบบเล่น Apple CarPlay ได้เหมือนกัน ว้าวพวงมาลัยสวยมากเลยค่ะคุณลูกค้า เป็นหนังแท้นะคะ หุ้มพวงมาลัยให้กับเราเดินด้ายด้วยสีเทานะคะ ด้านขวามือจะเป็น multifunction นะคะ คุณลูกค้า ที่ปรับเปลี่ยนในส่วนของหน้าจอนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นในส่วนของปรับปุ่มปรับเครื่องเสียง โหมดวิทยุ แล้วก็ในส่วนของกดรับโทรศัพท์นะคะ หน้าจอยังคงเล่น Apple CarPlay ได้เหมือนเดิม ส่วนของเกียร์คุณลูกค้าเห็นไหมคะอ่า ขนาดหัวเกียร์ยังหุ้มหนังให้อย่างดีพร้อมด้วยโครเมียมตรงกลางเพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับคุณลูกค้ากรอบที่อยู่รอบๆในส่วนของตัว หัวเกียร์นะคะเห็นไหมคะคุณลูกค้าเป็นสีเมทัลลิกสวยงามแล้วก็หรูหรามากเห็นไหมคะสวยจังเลยอยากจับจองจังเลยคันนี้อยากจับจองเป็นเจ้าของกันจังเลยนะคะอ่ะเรามาดูด้านหลังกันเรามาดูด้านหลังกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง แทนแทนแทนกว้างขวางยาวเหมือนเดิมใหญ่ยาวนั่งสบายแล้วก็ตัวกระจกนะคะเห็นไหมคะฝั่งที่กระจกนะคะมือจับนะคะในส่วนของมือจับก็จะเป็นผ้าแล้วก็ตัว มีเมทัลลิกคาดเพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะถ้าเป็นตัว Entry เมื่อกี้จะไม่มีนะคะคุณลูกค้าขยับมานี้เลยค่ะสเกิร์ตชายล่างยาวมาถึงกระบะตรงนี้เลยเห็นยี่ห้อไหมคะ S Sporty นะคะคุณลูกค้า ยาวคุ้มค่ามากเลยขยับมาด้านนี้ค่ะนี่ไงมาถึงตรงนี้แล้วค่ะสเกิร์ตชายล่างยาวนะคะดำตัดแดงแล้วก็ขาวผสมนะคะ ตามมือเวียนมาเลยค่ะ S ตัวนี้นะคะตัว Sport One นะคะจะเป็นลักษณะอย่างนี้ พอเป็นตัว Mid มือจับตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมให้กับคุณลูกค้านะคะสัญลักษณ์ โตโยต้ายังมีให้เหมือนเดิม Hilux แล้วก็ Revo ก็ยังคงมีตำแหน่งเดิมให้นะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมแคมเปญเด็ดๆของคันนี้แต่งสวยขนาดนี้ตัว Mid ที่ฟังก์ชันครบขนาดนี้แล้วก็ขับขี่สบายอย่างนี้เราใช้เงินเท่าไหร่ออกรถไปฟังด้านหน้ากันเลยค่ะ ว้าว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 จังเลยแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆคันนี้ที่คุณพี่ เดินทางมาจากจังหวัด สุรินทร์นะคะแต่เรานัดหมายเจอกันที่จังหวัดสระบุรีเพื่อส่งมอบรถคันนี้นะคะอ่าเรามาดูว่าคุณพี่ใช้ตังค์เท่าไหร่ออกรถคันนี้นะคะเป็นตัว Mid นี่นะคะเป็นตัว Mid แต่งสเกิร์ตสวยๆอย่างนี้ให้นะคะแล้วคุณลูกค้า ใช้เงินเท่าไหร่ สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคุณลูกค้า สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นรับรถคันนี้ไปได้เลยผ่อนเพียงหมื่นนิดๆนะคะคุณลูกค้าเพราะขยับมาเป็นตัว Mid ก็เลยต้องผ่อนขึ้นหลักหมื่นเลยนะคะหลักหมื่นแต่ว่าไม่ได้เกิน ไม่ได้เกินเยอะกว่าความต้องการคือเงินในกระเป๋าของลูกค้าค่ะเขาตั้งใจจะมาเอาตัวนี้อยู่แล้วเพราะว่าได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วข้างหลังแล้วข้างในก็เป็น multi multifunction ที่พวงมาลัยให้กับคุณลูกค้าด้วยยังไงนะคะเราไปฟังคำสัมภาษณ์สดๆกันตอนที่ไปส่งมอบรถที่สระบุรีให้นะคะว่าพี่เขาเจอเวียได้ยังไงแล้วพี่เขาทำไมถึงตัดสินใจเลือกใช้รถรุ่นนี้แล้วตัดสินใจยังไงให้เวียได้บริการนะคะ วันนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าคุณลูกค้าชอบอย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามเวียเป็นกำลังใจดวงน้อยๆให้กับเวียด้วยนะคะเพื่อให้เวียได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะแล้วเจอกันคลิปสัมภาษณ์สดๆที่จังหวัดสระบุรีกันนะคะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่วิเชียร
ค่ะวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะตอนนี้
อ่าสระบุรีครับผม
สระบุรีเนาะอันนี้อ่
ครับผม
รถคันหล่อที่เรารีวิวในช่อง YouTube นะคะ คันสีขาวนะคะ อ่าที่แต่งหล่อสุดๆเลย ให้กับคุณลูกค้าพี่วิเชียรนะคะ ตอนนี้เราได้มาส่งรถพี่วิเชียรที่สระบุรีกันแล้ว ก็เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราจะไปเดินชมรถกันนะคะระหว่างนี้จะขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะว่า
ครับผม
พี่วิเชียรเจอเวียได้ยังไงคะ
อืมค้นหาทางเพจอะครับ
ทางเพจใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วทำยังไงถึงเลือกใช้บริการของเวียคะ
อ่าได้โปรโมชั่นที่ถูกใจอะครับ
โปรโมชั่นถูกใจเนาะค่ะ
ครับผม
แล้วก็ อ่า อ่าอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะค่ะที่ทำไมถึงตัดสินใจซื้อโตโยต้าคะ
อืมคือใช้โตโยต้าอยู่แล้วอะครับก็คือ
อ๋อใช้โตโยต้าอยู่แล้วก็เลยมั่นใจ
ครับผมก็เลยก็เลยมั่นใจโตโยต้าครับผม
อ๋อโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปชมรถกันนะคะ
ครับผม ครับผม
โอเคค่ะอันนี้ค่ะ รถของเราแต่งหล่อๆให้เลย
ครับผม
อ่า เดี๋ยวชมก่อนนะคะ เป็นรุ่นที่คุณพี่วิเชียรจองไว้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับผม
อ่า ก็คือดูจากตรงนี้ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ชุดแต่งนี้ที่แถมให้เป็นชุดสเกิร์ตรอบคัน
ครับผม
ดูที่เสาก็จะมีในส่วนของเสาอากาศเปลี่ยนให้ใหม่ให้ด้วย ดูรอบคันได้เลยค่ะ ถูกต้องเนาะ
ครับผม
อุปกรณ์ครบนะคะ
ครบ
จ้ะแล้วดูริ้วรอยค่ะพี่ไม่มีเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ